สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะครับ ของสโมสรรักของเราเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำต้นสัปดาห์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ก็จะเป็นรวมประเด็นนะครับ ควันหลงหลังเกมบอร์นมัธเพราะว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยจะรวบรวมมาทีเดียวเลยในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรารวมไปถึงมีนักเตะอีกสองคนอย่าง เควิน เดอบรอยน์ที่เป็น Man of the Match แล้วก็อิลคายกุนโดกันที่เป็นกัปตันมาฝากกันด้วยนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องของทางเบร์นาโดซินวานะครับที่สถานการณ์เชื่อมโยงกับบาร์ซ่าอัปเดตล่าสุดเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ฮะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก YouTube Channel TCityzens และก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลย ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่อง Membership นะครับสำหรับแฟนๆที่อยากสนับสนุนผมสนับสนุนช่องก็สามารถไปกดสมัครกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีแค่หนึ่งระดับนะครับ ฝากไว้ด้วย โอเค เราไปเริ่มนะครับข่าวสารประจำวันนี้กันเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่เรื่องของทาง <laughs> ผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนนี้ก่อนก็แล้วกันคู่เดือด <laughs> เอออัปเดตผลสกอร์กันหน่อยนะฮะ เชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะ โอ้โห <laughs> โคตรมัน โคตรเดือด โคตรดราม่านะ คือมีทุกรสอะนะ ตั้งแต่ในสนามลามออกไปข้างสนามนะครับ ผลคู่นี้ออกมานะครับ เก้าสิบ นาทีเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง แบบ โอ้โห แม่งเกม ห้า ดาว แล้วก็สุดจัดในทุกๆเรื่องนะครับ ทั้งคุณภาพการเล่นนะ แล้วก็ <laughs> อารมณ์นะครับ ดราม่า ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย เชลซีเล่นได้ดีนะ ผมนั่งดูทั้งเกมนะครับ เออ เชลซีเล่นดีตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็เรียกว่าทั้งเกมอ่ะ เชลซีผมว่าก็เหนือกว่าสเปอร์ แต่ว่าสเปอร์เนี่ย เหมือนคอนเต้แกก็แก้เกมดีนะ ในช่วงครึ่งหลัง แล้วก็มาได้ความคมความยอดเยี่ยมจากแฮร์รี่เคนด้วยในในช่วงท้ายเกมนะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แล้วก็ตีเสมอได้ สองสอง แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของเรื่องของดราม่าผู้ตัดสินด้วยนะครับ แอนโทนีเทเลอร์ใช่ไหมที่ทำหน้าที่แบบ ไม่ค่อยดีอ่ะเออมันมีจังหวะปัญหาหลายๆอย่างที่เท่าที่ผมดูนะ และผมก็เห็นด้วย กับกับจังหวะที่มันควรจะเป็นลูกฟาวล์อะอย่างลูก ตัดเกม ใส่ไคฮาแวร์ตนะก่อนที่จะนำไปถึงประตูแต่โอเคแหละมันก็เป็นเรื่อง วี เอ อาร์ ที่เช็คจังหวะนั้นนะไม่ย้อนกลับไปมันถูกแล้ว นะครับแต่เรื่องฟาวล์มันฟาวล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ลูกฮาแวร์ตที่โดนโดนโดนเตะ นะโดนโดนทำฟาวล์ก่อนนะคือฟาวล์นะแต่ว่าการที่ผู้ตัดสินไม่ย้อนกลับไปไปใช้จังหวะนั้นแล้วย้อนกลับไปลิประตูอันนั้นถูก นะครับแต่แค่มันถามว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหนนะเพราะว่ามันก็เคยมีกรณีที่ย้อนยาวๆอยู่แล้วนะสำหรับเรื่อง วี อาร์ ย้อนยาวๆแล้วมาลิประตูคืนก็มี นะเออแล้วก็เรื่อง <laughs> ไอโรเมโลไปกระชากหัวคูคูเรย่าเนี่ยโอ้โหแม่ง โคตรน่าเกลียดเลยนะครับ ลูกนั้นต้องฟาวครับลูกนั้นต้องฟาวอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างเชลซีหรือแฟนเชลซีนะแต่พูดตามหลักมันฟาวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อืมก็คือแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยต้องพิจารณาตัวเองดีๆเลยอะไม่รู้ว่าจะมีการย้อนอะไรหรือเปล่านะเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนกับการตัดสินในนัดนี้นะมันมันค่อนข้างแบบ ตัดสินแย่พูดตรงๆนะเออตัดสินแย่จริงๆแล้วก็มีเรื่องนี้อีกใช่ไหมโอ้โหโคตรดราม่านะดราม่าไม่พอมีเรื่องเดือดอีกนะตั้งแต่ในเกมแล้วนะโหซัดตั้งแต่ในเกมแล้วจังหวะคอนเต้ดีใจหันหน้าไปหาทูเคิลนะโอ้โหจะเอากันรอบนึงแล้วนะ จบเกมไม่ไหวเดินมาจับมือทูเคิลกับคอนเต้ยังไม่จบอีกนะครับอันนี้เป็นทูเคิลนะที่แบบไปล็อกมือคอนเต้ไว้ โอ้โหแม่งโคตรเดือดเลยเกมลอนดอนดาร์บี้นะสุดๆจริงๆนะรู้สึกว่าจะโดนใบแดงด้วยนะอาจจะทั้งคู่นะถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าพลาดไปหรือว่าใครโดนคนเดียวนี้ ขออภัยด้วยแล้วกันแต่รู้สึกว่ามันน่าจะต้องโดนทั้งคู่แหละนะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะไม่ถ้าโดนคนเดียวผมว่าไม่สมเหตุสมผล นะครับแต่เท่าที่เห็นนะเหมือนคอนเต้อะในจอเห็นคอนเต้โดนใบแดงนะแต่ทูเคิลเนี่ยอาจจะโดนตามมาแหละนะแต่ผมว่าน่าจะโดนทั้งคู่ นะก็จบไป สองสอง เอาไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับก็ล่าสุดแมนซิตี้ของเราก็เก็บชัยชนะสองเกมรวดนะครับมีอีกทีมนึงที่เหมือนเราก็คือทางอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าเราเป็นที่หนึ่งเพราะว่าลูกได้เสียเราดีกว่านะเรายังเป็นคลีนชีทอยู่นะสองเกมเราไม่เสียประตูแต่อาร์เซนอลเสียไปสอง นะในเกม ในเกมเลสเตอร์ในเกมแรก นะครับเกมแรกหรือเปล่าวะ ในเกมล่าสุดสิเกมแรกเขาชนะคริสตัลพาเลซมา สองศูนย์ นะครับ ก็แมนยูอยู่ที่ยี่สิบนะครับ ไม่อยากพูดอะไรกับแมนยูเยอะนะคือคือผมไม่ได้อยากล้อเพื่อนบ้านด้วยแต่ว่าคือเห็นแล้วแบบ อันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่แบบ เห็นแล้วก็แบบสงสารอ่ะคือผมเข้าใจอารมณ์แฟนบอลอ่ะคือถ้าแบบทีมเรามันอยู่ในโมเมนต์นั้นน่ะมันก็คงรู้สึกแย่เพราะฉะนั้นก็ ตามภาพครับเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับเพื่อนบ้านสีแดงของเรา นะก็น่าจะชอกช้ำมันอยู่พอตัว นะครับโอเคทีนี้ไปดูเรื่องควันหลงของเรากันบ้าง นะ พูดนอกเรื่องทีมเราไปประมาณนึงแล้วนะมาเข้าเรื่องควันหลงนะครับก็หลังจากผมเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้รวบรวมข่าวสารมาฝากกันวันนี้ก็จะจัดมาในคลิปคลิปนี้เลยนะครับไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเป๊ปหลังเกมบอร์นมัธนะที่เราอัดเขาเละเทะมา สี่ศูนย์ นะครับประเดิมเกมแรกในซีซั่นในบ้านของเราด้วย เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมพูดถึงภาพรวมพอใจฟอร์มนะบอกว่าในฐานะของทีมเนี่ยเราทำผลงานได้ดีมากจริงๆบอร์นมัธมีโครงสร้างทีมที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับเกมรับแต่ก็ไม่ใช่แค่เกมรับที่พวกเขาดีเกมรุกก็ดีเช่นกัน โดยรวมแล้วเนี่ยเป๊ปเขาพอใจนะครับกับผลงานของทีมในนัดล่าสุดที่เจอบอร์นมัธแล้วก็ชนะได้รวมไปถึงการเริ่มต้นของซีซั่นนี้ด้วยที่เราเก็บ clean sheet ได้สองเกมรวมไปถึงชนะรวดสองเกมได้หกแต้มเต็มโดยที่ไม่เสียประตูเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เป๊ปชื่นชอบและพอใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับภาพรวมก็คือพอใจมากๆทั้งเกมล่าสุดและการออกสตาร์ทที่สวยงามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้ เป๊ปพูดถึงนักเตะนะครับ ในเกมล่าสุดอย่างเออร์ลิง haaland บอกว่า มันเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกเลยนะเมื่อคุณเป็นกองหน้าแล้วต้องปะทะกับแนวรับนะครับที่มีกองกลางถึงสามคนแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กอีกสามคนห้อมล้อมคุณอยู่แล้วคุณต้องอยู่ตรงกลางตรงนั้น เราพบเราจะได้เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเวลานะครับที่ haaland ต้องปรับตัว แต่ด้วยคุณภาพที่เรามีและเขามีนะครับ แน่นอนว่า เราจะหาโอกาสให้กับเขาได้ยิงประตูและเราจะส่งลูกบอลไปยังจุดนัดพบให้เขาได้ยิงประตูได้บ่อยมากขึ้นอย่างแน่นอน นะเป๊ปก็เหมือนพูดแหละว่ามันเป็นงานยากของ haaland อยู่แล้วที่ต้องโดนห้อมล้อมด้วย เกมรับที่สมมุติว่าเราเจอทีมรับลึกนะครับแน่นอนว่า haaland โดนจับตายโดนโฟกัสเป็นหลักแน่นอน เหมือนกับเกมในที่บอร์นมัธที่เราเจอบอร์นมัธนะครับโอ้โหกองกลาง drop ลงไปเล่นเกมรับไหนจะเซนเตอร์อีกสามคนนะ haaland ก็หาโอกาสในการยิงยากอยู่แล้วนะครับหา space ในการ ยิงประตูยากอืม อีกคนนึงที่เป๊ปพูดถึงก็คือ Man of the Match นะครับของเกมที่ผ่านมาล่าสุดอย่าง เค ดี บี นะยิงหนึ่งจ่ายอีกหนึ่ง นะครับเป๊ปบอกว่า ตอนที่ผมคุมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตอนนั้น เค ดี บี เนี่ยเล่นให้กับโวล์ฟบวกและเขาเองก็เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกาในปีนั้นเลยเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆก่อนที่ผมจะมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะอีกนะครับและเขาก็เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เขาได้ทำงานร่วมกับผม ประตูที่เขาทำได้ มันคือดี <laughs> ภาษาวัยรุ่นนะมันคือดีอ่ะเป๊ปบอกมันคือดีเลยอ่ะ <laughs> เป๊ปบอกว่าลูกยิงแบบที่เขาทำเนี่ยนะครับไอ้ลูกยิงไซก้อยเนี่ยเป๊ปบอกลูกยิงแบบนั้นเนี่ยมันไม่ต้องใช้พื้นที่ว่างเยอะเลยซึ่งมันเป็นลูกยิงที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับเป็นผลงานที่น่าทึ่งจากเควินเดบรอยแล้วก็เป็นแอสซิสต์ ของทางฟิลโฟเดนด้วยในเกมกับบอร์นมัธมันยากนะครับพวกเขาเนี่ยป้องกันในกรอบเขตโทษแล้วก็คุมแนวรับได้ดีมากจริงๆนะก็ชื่นชมลูกยิงเดบรอยนั่นแหละแล้วก็ชื่นชมเดบรอยด้วยว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่เขาคุมบาเยิร์นตั้งแต่อยู่ในเยอรมันก่อนที่จะมาแมนซิตี้ด้วยซ้ำ ทีนี้นักข่าวถามเป๊ป นะครับถึงโอกาสที่แมนซิตี้จะเซ็นสัญญาผู้เล่นเข้ามาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยว่ามีโอกาสเป็นไปได้มาก น้อยแค่ไหนมีโอกาสจะเซ็นเข้ามาอีกหรือเปล่าหลังจากล่าสุดเนี่ยซิตี้เซ็นเซอร์กิโอโกเมสมาจากอันเดอร์เลชแต่แค่ยังไม่ official เท่านั้นแต่คือ เซ็นเข้ามาแล้วนะครับเออเพราะว่าล่าสุดก็มีนี่นะภาพเขามาชมเกมที่บอร์นมัธด้วยนะที่เราชนะบอร์นมัธ ที่เอติฮัดสเตเดียมนะนี่ นะถ่ายรูปกับแฟนบอลแล้วนะครับแสดงว่าก็ เรียบร้อยลงเรือแล้วแหละนะครับนักข่าวก็ถามว่าจะมีเพิ่มเข้ามาไหม เป๊ปตอบสั้นๆบอกว่า no นะครับ I don't think so นะก็คือแบบ ผมไม่คิดว่ามันจะมีเพิ่มนะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะคือไม่คิดว่าจะเสริมใครเพิ่มอีกในซัมเมอร์นี้นะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับถ้าหากเราเสียเบรนาโดซิลวา นะเออแต่ว่าถ้าหากเราเสียเบรนาโดซิลวาซัมเมอร์ซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์นี้จริงๆเนี่ยมันก็ไม่แน่ที่ซิตี้อาจจะหาตัวแทนไม่ทันด้วยซ้ำนะเพราะมันเหลือเวลาอีกไม่นาน นะครับประมาณสาม สามอาทิตย์ไม่ถึงแล้วอะนะไม่ถึงแล้วนะวันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมประมาณอีกสิบหกวันสองอาทิตย์กับอีกสองวัน สองอาทิตย์เท่านั้น นะครับซึ่ง แน่นอนว่าผมว่าหาตัวแทนยากมากๆมีสิทธิ์จะเสียแบร์โดครับแต่ก็มีสิทธิ์ที่แมนซิตี้จะหาตัวแทนไม่ทันเช่นเดียวกันมันก็จึงเป็นคำตอบของเป๊ปว่ามันก็อาจจะไม่มีใครเข้ามาเพิ่มแล้วแม้ว่าจะเสียแบร์โดซินวาเข้าไปก็ตาม อาจจะต้องไปเพิ่มนู้นเลยช่วงหน้าหนาวอีกทีหนึ่ง นะครับ และนักข่าวก็ถามเรื่องเลียมดีแลบด้วยนะโดยเป๊ปก็ confirm นะครับว่าดีแลบจะเป็นนักเตะของซิตี้อีกรายที่จะส่งไปยืมตัวนะครับ ตอนนี้เลียมดีแลบอยู่ในขั้นตอนการเจรจาในการยืมตัวนะครับก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงโดยเป๊ปกวาร์ดิโอล่านั้นยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจบเกมบอร์นมัธว่าดีแลบจะย้ายยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยที่สถานการณ์ของดาวรุ่งอีกหลายๆคนอย่างทางลุคเอมเบเต้ลิโก้ลูอิสนะครับที่ได้ประเดิมสนามเดบิวต์เช่นกันในเกมบอร์นมัธรวมไปถึงโจชัววิลสันเอสแบรนหรือว่าน้องจอชเนี่ย เป๊ปบอกว่าคาดว่าจะอยู่กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะไม่น่าจะไปยืมตัวที่ไหนสำหรับสามคนที่เหลือ นะลูกเอมเบเต้ลิโก้ลูอิสแล้วก็ทางโจชัววิลสันเอสแบรนจะอยู่ทีมดีแลบจะย้ายยืมนั่นเอง นะครับ ทีนี้นะฮะผู้จัดการทีมของทางบอร์นมัธมีพูดถึงเราด้วยอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์หลังจบเกม บอกว่า โอ้โหหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขา พวกเขาเป็นทีมที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีที่สุด ในแง่การใช้งานเทคนิคต่างๆ ทุกอย่างเกี่ยวกับรูปแบบของเกมของพวกเขาเป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่เป็นข้อความจากปากของสกอตต์ปาร์เกอร์ที่โดนเรายามไป สี่ ประตูต่อศูนย์นั่นเอง นะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับทีมเกี่ยวกับฟอร์มของเป๊ปนะครับรวมไปถึงจากสกอตต์ปาร์เกอร์ด้วย ทีนี้ไปฟังบทสัมภาษณ์ของนักเตะกันบ้างอย่างเควินเดบรอย นะฮะนักข่าวก็เหมือนเชิงเชิงถามเกี่ยวกับสาเหตุที่โอ้โหเริ่มต้นซีซั่นนี้มาฟอร์มโคตรปัง ฟอร์มโคตรดีนะสำหรับเควินเดบรอยนัดล่าสุดก็ยิง หนึ่ง จ่ายอีก หนึ่ง อีกต่างหากเป็น Man of the Match ด้วยนะครับเดบรอยบอกว่าผมเนี่ยมีช่วงเวลาซัมเมอร์ที่ดีนะครับก่อนจะเริ่มฤดูกาลผมได้พักผ่อน ผมได้แบบ relax ร่างกายกับครอบครัวได้ไปท่องเที่ยวมีช่วงเวลาที่สนุกสนาน happy จากนั้นผมก็กลับมาที่สโมสร แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวเองนั้นพร้อมมากๆเลยที่จะเริ่มต้นซีซั่นผมรู้นะครับว่าผมเนี่ยยังรีดฟอร์มไม่สูงไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดหรอกตอนนี้นะยังรีดฟอร์มไม่ได้ไปอยู่ในจุดสูงสุดของตัวเอง แต่ผมก็รู้สึกดีมากๆสำหรับตอนนี้ และทีมก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันดังนั้น ผมพร้อมลุยกับสโมสรอย่างเต็มที่เลย นะนี่เป็นความรู้สึกของเควินเดบรอยนะครับ เค ดี บี พูดถึงลูกยิง สองศูนย์ ของเขาด้วย เค ดี บี บอกว่าตอนผมยังเด็กเนี่ยผมพยายามจะทำทุกๆอย่างนะ ในเรื่องการฝึกฝน แต่ก็มีคนบอกกับผมกันว่าให้เลิกล้มมันไปในเรื่องการฝึกใช้ ข้างเท้าด้านในแล้วก็ด้านนอก นะครับ ซึ่ง เค ดี บี มองว่าการใช้ข้างเท้าด้านในและด้านนอกให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ยมันก็สามารถช่วยคุณได้เหมือนกัน ให้คุณสามารถทั้งยิงทั้งจ่ายในลูกที่แบบมันเป็นสถานการณ์พิเศษสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างเงี้ย อย่างในลูกยิงสองศูนย์เนี่ยนะครับ การยิงซ้ายก้อยเนี่ย นะครับ ก็เป็นส่วนมาจากการฝึกฝนในวัยเด็กของเควินเดบรอยเหมือนกัน นะเดบรอยบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ผมยิงเนี่ยพื้นที่มันมีไม่มากนัก แต่เห็นได้ชัดว่ากองหลังเนี่ยมัวแต่ไปโฟกัสเออร์ลิง haaland ดังนั้นบางครั้ง ผมเนี่ยนะครับหรือว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็จะมีที่ว่างเพิ่มขึ้นมาตอนที่กองหลังไปโฟกัสเออร์ลิง haaland มากเกินไป แต่ถ้าพวกเขาหันมาสนใจพวกเรา และปล่อยเออร์ลิง haaland ว่างแน่นอนความอันตรายในพื้นที่ที่ haaland มี นั่นก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย นั่นเป็นกลไกของการเล่นของพวกเรา นะครับ เรียกว่า พอมี haaland เข้ามานะครับกองหลังไปโฟกัส haaland อย่างเกมบอร์นมัธเนี่ยเห็นได้ชัดเลยหลายๆลูกที่เราทำได้เนี่ยไอ้ลูกหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์เนี่ย กองหลังบอร์นมัธไปโฟกัส haaland เยอะมากทำให้ผู้เล่นคนอื่นมี space ในการทำนะในการเข้าไปยิงในการจบสกอร์นะครับนั่นแหละมันก็เป็นกลไกนะถ้ากองหลังโฟกัส haaland คนอื่นก็มีพื้นที่ถ้ากองหลังมาโฟกัสคนอื่นๆ haaland ก็มีพื้นที่เพราะฉะนั้นซิตี้อันตรายทุกอนู นะครับ เควินเดอบรอยยังได้พูดถึงเออร์ลิงเบราท์ haaland ด้วยนะในฟอร์มเกมล่าสุด เค ดี บี บอกว่าการมีกองหน้าเป็นจุดโฟกัสนั้นย่อมดีเสมอเกมกับบอร์นมัธเขาเกือบจะชาร์จลูก cross ของผมเนี่ยได้ได้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ลูก cross ของคนอื่นๆด้วยมีโฟเดน cross ครั้งหนึ่งผมจำได้ แต่ก็เข้าไม่ถึง เดอบรอยบอกว่าแต่มันยากมากนะครับ เมื่อการเมื่อการที่เขาได้เจอกับทีมเล่นรับลึกแบบนี้นะครับซึ่งเรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนมันเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยจากการเล่นที่เยอรมันแต่เขาแข็งแกร่งมากๆเลยนะในหลายๆจุดสำหรับผมและเขาก็เร็วมากจริงๆผมไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้นะครับก่อนที่เขาจะมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับเดอะบอยบอกว่าไม่คิดว่า haaland จะเร็วขนาดนี้เออแต่คือพอเห็นแล้วโคตรเร็วประมาณนั้น นะครับ เดอบรอยยังได้พูดถึงกัปตันด้วยนะนี่อิลคายกุนโดกัน นะก็ที่เรียกว่าได้ยิงเหมือนกันนะครับยิงประตูประตูแรกเนาะ หนึ่งศูนย์ นะครับเดอบรอยบอกว่ากุนโดกันเนี่ยน่าทึ่งมากผมไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจจังหวะอย่างสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ผมคิดว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษมันอันตรายมากเลยเขายิงได้เยอะมากนะครับแล้วก็การเล่นชิ่ง หนึ่งสอง กับเออร์ลิง haaland จนจบเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นสตาร์ทเกมได้ดีมากจริงๆผมเล่นกับเขามาที่แมนซิตี้เนี่ยหกปีแล้วและเขาก็ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยในช่วงเวลาหกปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเควินเดอบรอยพูดถึงกุนโดกันแล้วนะครับก็ต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกุนโดกันเลยกัปตันทีมของเราโดยพูดถึงการที่แมนซิตี้นั้นต้องการประตูขึ้นนำแม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ขึ้นนำ สามศูนย์ อยู่ก็ตาม กุนโดกันบอกว่าผมคิดว่านั่นคือการเคารพต่อเกม มันคือตัวตนของเราและเรารู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราที่ต้องพยายามรักษาเอาไว้ตลอดทั้งเกมในระดับสูงสุด นะครับเรียกว่ากระหายอยู่ตลอดเวลาในการยิงประตูไม่ว่าทีมจะนำเท่าไหร่ก็ตาม กุนโดกันยังได้พูดถึง haaland ด้วยนะบอกว่า haaland เนี่ยพามิติใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมนำคุณภาพใหม่ๆเข้ามาให้เราและเขาจะยิงประตูได้มากมาย เกมล่าสุดเขาช่วยผมทำหนึ่งประตูดังนั้นในอนาคตผมจะพยายามแอสซิสต์เขายิงได้เยอะๆเรารู้สึกเป็นเกียรติและก็เราต้องการมีเขาในทีมอย่างมาก เขาไม่ใช่แค่นักเตะไม่ใช่นักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่เขายังเป็นคนที่มีนิสัยดีมากๆเช่นเดียวกัน นะครับล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับอิลคายกุนโดกันมาด้วยหลังเกมของทาง Daily Star นะครับแต่ว่าก็อาจจะยังต้องกรองนิดๆนะแต่ว่า Daily Star The Sun มีเป็นสื่อที่ ชื่อดังเรื่อง gossip เรื่องข่าวฉาวอยู่แล้วนะก็อาจจะอาจจะฟังฟังได้แหละนะครับเขารายงานมาบอกว่า เอ่อ เรียกว่า ซิตี้เนี่ยเตรียมจะยื่นนะครับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับอิลคายกุนโดกันได้พิจารณาเพราะว่าตอนนี้กุนโดกันเหลือสัญญาแค่ปีเดียวไม่ถึงปีแล้วแหละตอนนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ต่อนะก็ล่าสุด Daily Star รายงานว่า ซิตี้พยายามจะยื่นนะกำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับอิลคายกุนโดกันได้เซ็นนะแต่ว่าจะเจรจากันลงตัวแล้วก็ต่อสัญญากันหรือเปล่านี่ต้องรอติดตามกันต่อไปเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยยังคงถือว่ากุนโดกันเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้เล่นสำคัญในแผนการทำทีมชุดใหญ่ของเขาในฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลต่อๆไป สังเกตอะไรไหมครับในฤดูกาลต่อๆไปเหมือนกับ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมอ่ะที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามพัฒนาเออร์ลิง haaland และผู้เล่นคนอื่นในฤดูกาลนี้และฤดูกาลต่อๆไปอันแน่หลุดมาอีกแล้ว <laughs> แล้วต่อสัญญาก็ไม่บอกเนี่ยปากแข็งนะ เออเออนะครับ เรื่องสัญญาเป๊ปก็ต้องยังต้องตามนะแต่ว่าคาดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นหลังจากผ่านช่วงครึ่งฤดูกาลไปแล้วนะสำหรับผมเท่าที่ผมรู้สึกนะอืม ทีนี้เรื่องกัปตันทีมนะครับ เรื่องกัปตันทีมเนี่ยก็เรียกว่า เอ่อมีการโหวตมาแล้วนะ นะครับล่าสุดนะครับก็เป็นทางอิลคายกุนโดกันนี่แหละนะเป็นกัปตันเบอร์หนึ่งนะครับโดยเบอร์สองก็จะเป็นอ่ะไม่ใช่คนนี้ไม่ได้ insert ภาพไอ้ เดอะบรอยอ่ะเบอร์สองเป็นเดอะบรอยนะครับไม่ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้เป็นภาพ นักเตะคนอื่นนะฮะกัปตันเบอร์หนึ่งอิลคายกุนโดกันนะครับกัปตันเบอร์สองเควินเดอะบรอยกัปตันเบอร์สามคายวอลเกอร์เบอร์สี่เป็นรูเบนดิอาสและเบอร์ห้าเป็นโรตรีนะครับนี่เป็นอันดับกัปตันทีมในซีซั่นนี้นะยี่สิบสองครับยี่สิบสามของซิตี้นะครับหนึ่งกุนโดสองเคฟสามวอลเกอร์สี่ดิอาร์ห้าโรตรีนะครับนี่เป็นการโหวตจากในห้องแต่งตัวในห้องล็อกเกอร์ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับเรื่องของกัปตันทีม ปิดท้ายกันที่เรื่องของเบร์นาร์โดซิลวานะครับก็มีกระแสข่าวออกมาเพราะว่าในเกมล่าสุดที่เอาชนะบอร์นมัธเนี่ยเขาเนี่ยนะครับเดินขอบคุณแฟนบอลนะครับแล้วออกจากสนามเป็นคนสุดท้ายรวมไปถึง ให้เสื้อแฟนบอลไปด้วยนะครับถอดเสื้อให้แฟนบอลไปด้วย นะมันบ่งบอกถึงอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแค่การขอบคุณปกติหรือเปล่ามันก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าหลังเกมเขาก็ได้โพสต์ด้วยนะซึ่งแบร์โดซินวาเนี่ยไม่ใช่คนที่โพสต์ถึงทีมบ่อยๆนะครับเขาเนี่ยโพสต์เป็นข้อความใน Twitter นะบอกว่าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับจากทีมและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนามในวันนี้สำหรับช่วงเวลาที่สวยงามของความรักและก็การสนับสนุนที่พวกคุณแสดงให้ผมเห็น เออพอมี message นี้ออกมาก็เป็นเครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะมัน สถานการณ์มันแปลกๆหรือเปล่าเบร์นาโดเดินขอบคุณแฟนบอลออกจากสนามเป็นคนสุดท้ายให้เสื้อแฟนบอล บอกเป็นการบอกลาหรือเปล่า และยังจะมาโพสต์แบบนี้อีกนะครับ นะบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เขาเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าหรือเปล่า นั้นล่าสุดเคราร์ดโรเมโรฝั่งบาร์ซ่าที่เป็นเรียกว่าเป็น tier ศูนย์นะฮะ <laughs> เออเป็น tier ศูนย์ของฝั่งบาร์ซ่าก็ทวิตใน ในทวิตส่วนตัวของเขานะ ก็เรียกว่าเนี่ยติ๊กติ๊กเป็นข้อๆเลยก็คือแปลจากภาษาสเปนนะนี่คือภาษาสเปนบอกว่า ขอบคุณแฟนบอลที่เอติฮัดแล้วนะครับข้อแรกข้อที่สองกำหนดการเยี่ยมชมบ้าน ของบาของแบโดที่บาร์เซโลนาในสัปดาห์นี้นะครับคือมีข่าวว่า แบโดจะเดินทางไปบาร์เซโลนาเพื่อไปดูบ้านนะครับที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าเขาจ้าง เหมือนคนที่หาบ้านอะนะที่ใช้งานเดียวกันกับชูสกุนเด้นะให้หาบ้านเอาไว้ที่บาร์เซโลนาซึ่งโรเมโรบอกว่าแบโดจะเดินทางไปชมบ้านที่บาร์เซโลนาในสัปดาห์นี้นะครับข้อสองข้อสาม แบโดมีความคลั่งไคล้บาร์เซโลนามากๆอยากจะย้ายไปสวมเสื้อ อทางบาร์เซโลนามากๆเลยนะครับและข้อที่สี่ก็คือจอร์จเมนเดสนะครับที่เป็นเอเย่นต์ของเขาเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในดีลนี้รวมไปถึงการเจรจานะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับอยู่ในระหว่างการเจรจานั่นเอง นะก็นี่คือฝั่งสเปนนะก็ฝั่งบาร์ซ่าแต่ฝั่งแมนซิตี้ฝั่งอังกฤษยังไม่มีใครออกมาเลย นะครับต้องบอกอย่างนี้นะเออฝั่งบาร์ซ่าฝั่งสเปนออกมาแล้วจริงๆนะแต่ว่าฝั่งซิตี้ฝั่งอังกฤษยังไม่มีใครออกมาเล่นข่าวเบร์นาโดไปบาร์ซ่าเลยเพราะฉะนั้นรอก่อนสำหรับแฟนๆซิตี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกแม้ว่าเคราร์ดโรเมโรเนี่ยจะมาแล้วก็ตามนะแต่ก็เดี๋ยวรอดูท่าทีฝั่งอังกฤษก่อนครับแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตให้ได้ฟังแน่นอนรวมไปถึงเพจอื่นๆนะครับเกี่ยวกับ ซิตี้ในไทยอย่างพี่ชุนะครับพี่เดียอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็พี่ชุเนี่ยน่าจะมาเร็วมากๆนะครับในเรื่องของเวลาถ้ามีข่าวนะเพราะผมก็ จะรวบรวมข่าวมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนั่นเอง โดยเควินเดอบรอยนะหลังจบเกมก็ยังได้พูดถึงแบโดด้วยนะบอกว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมคิดว่าแบโดเนี่ยจะอยู่กับแมนซิตี้ต่อนะเลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขายังเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเสมอ และผมหวังว่าเขาจะอยู่ที่นี่ ต่อกับแมนซิตี้ในปีนี้นะ เค ดี บี คาดหวังนะ ว่าเบร์นาโดจะอยู่ต่อ นะแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตลาดยังไม่ปิด เบร์นาโดก็ ต้องการไปนะเอาพูดตรงๆอืม ใจเนี่ยผมรู้ว่าแบร์โดอยากไปอยู่แล้วแหละ และเคราร์ดโรเมโรก็ยังมาลงข่าว แบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรอท่าทีจากฝั่งอังกฤษ จากนักข่าวฝั่งอังกฤษฝั่งซิตี้ก่อน นะถ้ามันตรงกันก็นั่นแหละครับ แมนซิตี้ผมบอกตรงว่าอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเนิ่นๆแบบนี้นะ ผมเองเนี่ยคิดเตรียมใจไว้เนิ่นๆแล้วว่ามีสิทธิ์เสียซัมเมอร์นี้นะ สำหรับเบร์นาโดซินวา นะครับ โอเค นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาอัปเดตแล้วก็เล่าสู่กันฟังในคลิปข่าวประจำวันของวันนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ขับบลูมูน อี พี สาม อย่าลืมไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนความรู้สึกร่วมกันสำหรับเกมนัดล่าสุดของเราที่ถล่มบอร์นมัธมา สี่ศูนย์ เราจะพูดคุยกันในประเด็นนั้นรวมไปถึงประเด็นของแบร์โดซินวาด้วยถ้าหากมีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะไปเจอกันในคลับบลูมูนคืนนี้สามทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับการรายงานข่าวใน Channel TCityzens นะครับในช่วงเช้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ Come on City.